สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า
กลับมาติดตามรับชมรายการข่าวห้ามิติในช่วงที่สองครับท่านผู้ชมเราพาไปที่จังหวัดนนทบุรีคุณพ่อคนหนึ่งเนี่ยเขา มีลูกชาย เป็นนักฟุตบอลวัยสิบห้าปีเนี่ยเข้ามาร้องกับมูลนิธิดัง ว่าลูกชายของเขาเนี่ยไปเตะฟุตบอลครับ แล้วอยู่ๆเนี่ย ไปเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ตกฝายกั้นน้ำเสียชีวิตครับ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่สำนักมูลนิธิทนายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม นะครับถนนแจ้งวัฒนะตำบลบางตาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี นางสาวเกวรินเมฆประดับอายุ สามสิบสี่ ปีและนายธีรวัฒน์เกตปั้นอายุ สามสิบหก ปีเป็นพนักงานโรงงานครับ เป็นคุณพ่อและคุณแม่ของ น้อง ภูริวัฒน์หรือน้อง อีคิวเกตปั้นอายุ สิบห้า ปีนักเรียนชั้นมัธยมปีที่สามและเป็นนักฟุตบอลของทีมบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก เสียชีวิตจากการเดินทางไป แข่งฟุตบอลเจ็ดคน กับโค้ชและก็เพื่อนร่วมทีมที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านลาน เอี้ยงนะครับจังหวัดสุโขทัย หลังแข่งเสร็จเนี่ยได้เดินทางไปล้างตัวที่ฝายกั้นน้ำกับเพื่อน นะครับ อ่าเพราะสาเหตุเนี่ยห้องน้ำในโรงเรียนเนี่ยมันไม่ไหล ก่อนที่จะพัดตกลงไปแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต ซึ่งทาง ผู้จัดการแข่งขันและก็โรงเรียนก็ยังคง ให้มีการแข่งขันกันต่อจนจบเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังเกิดเหตุเนี่ยผอ.ของโรงเรียนเนี่ยเสนอเงินเยียวยา ให้เพียง เจ็ดพัน บาทแลกกับการยอมความและไม่เอาเรื่องกับโรงเรียน ก็ พอปฏิเสธไม่รับก็บอกว่าให้ไปฟ้องเอา นะครับจึงเดินทางและนำเอกสารหลักฐานมาร้องเรียนกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานมูลนิธิ นะครับแล้วก็ ว่าที่ร้อยตรีละพัฒสิทธิ์พัฒสิริชัยศิลป์อันนี้น้องเจมส์น้องเจมส์เป็นรองประธานนะนะครับ แล้วก็มีที่ปรึกษามูลนิธิ เช่นใครบ้างอ่ะนางชภาพรพงทองแล้วก็นาย ชาญชัย ฉายบุนะครับอันนี้เป็นที่ปรึกษามูลนิธินะ แล้วก็ ขอให้ นะครับดำเนินคดีดำเนินเรื่อง นะครับ กับทางโรงเรียนนะครับท่านผู้ชม ด้าน คุณแม่นะครับนางสาวเกวลินเนี่ยกล่าวทั้งน้ำตาว่าตนกับสามีเนี่ยทำงานที่โรงงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการส่วนน้องอีคิวเนี่ย ตนได้ฝากไว้กับทวดให้เลี้ยงดูอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก นะครับ ก็ น้องเขามีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ นะก็มุ่งมั่นเพื่อจะทุ่มเทฝึกซ้อมตนเองเป็นประจำทุกวันกระทั่งเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปรู้จักกับโค้ชฟุตบอลชื่อป๋าหนึ่ง ที่สอนการเตะฟุตบอลให้กับน้องอีคิวไปฝึกฝนแบบจนมีฝีเท้าเนี่ยนะเซียนกับทั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก น้องอีคิวได้โทรศัพท์มาขอเงินแม่สามร้อยบาทบอกว่าจะใช้เป็นค่าเดินทางในการไปสมัครเตะฟุตบอลกับเพื่อนในทีมร่วมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคนด้วยกันนะครับโดยมี ป๋าหนึ่งก็คือโค้ชของน้องเนี่ยเป็นคนพาไปแข่งตนก็จึงโอนเงินไปให้ลูกเพื่อ ให้ลูกชายเนี่ยไปเดินตามฝันแต่ตนก็ไม่คิดว่าการไปในครั้งนี้เนี่ย ลูกของเธอเนี่ย จะต้องไปจบชีวิตลงนะครับกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยขณะที่ตนเนี่ยทำงานแล้วก็ได้รับ โทรศัพท์จาก เขาเรียกอะไรอ่ะแม่ของเพื่อนลูกชาย นะครับเขาโทรมาบอกว่าน้องอีคิวเนี่ยพลัดตกฝายกั้นน้ำแล้วก็ ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอส่วนสาเหตุเนี่ย น่าจะเป็นเพราะน้องอีคิวเนี่ย เดินทางไปที่ฝายกั้นน้ำ นะสนามฟุตบอลที่ใช้เนี่ย ในการแข่งขันเนี่ยสภาพมันไม่พร้อมก็มีฝนตกสนามก็กลายเป็นขี้โคลน นะครับหลังแข่งเสร็จเนี่ยน้องกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็เดินทางไปล้างตัวที่ห้องน้ำของโรงเรียนแต่น้ำของโรงเรียนเนี่ยมันไม่ไหล จึงพากันเดินไป ล้างตัวที่ฝายกั้นน้ำอันนี้นะครับเพื่อล้างตัวก่อนที่จะพลัดตกไปเสียชีวิตนะครับก็พอทราบเรื่องก็ได้โทรศัพท์ไปหาโค้ช นะว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับโค้ชเขาก็ บอกว่าลูกชายเนี่ยตกน้ำ ด้วยความเป็นห่วงก็จึง รีบส่งพิกัดการแข่งขันมาให้ นะตนก็รีบขับรถจากจังหวัดสมุทรปราการ ไปที่ ที่เกิดเหตุนะครับ นะฮะ ก็ตอนนี้ กำลังนำศพของน้องเนี่ยไปชันสูตรที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ เขาก็ไปรับศพน้องพอไปรับศพน้องเนี่ย มันอย่างนี้ครับท่านผู้ชมผอ.โรงเรียนเนี่ย นำเงินมามอบให้ สามพัน บาท นะ แล้วก็มี ในวันที่สองเนี่ยช่วยอีก สามพัน หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรคีรีมาศก็ได้ติดต่อ ให้ตนเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับทางผอ.โรงเรียน นะครับทางผอ.โรงเรียนเนี่ยเสนอช่วยเงินให้ เจ็ดพัน แลกกับการไม่เอาเรื่อง นะ เนี่ยนะครับ อืมมันเป็นไปได้เนาะนะครับเดี๋ยวเราต้องไปฟังท่านท่านผอ.บ้างนะเดี๋ยวนักข่าวไปตามนะครับส่วนทนายรณรงค์กล่าวว่าหลังจากที่พ่อแม่ของน้องเนี่ย นะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องในข้อหากระทำการ โดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับทั้งคนจัดงานผอ.ที่อนุญาตให้มีการแข่งขันแล้วก็โค้ชที่พาน้องไปแข่ง นะครับคนที่รู้ว่าสนามบอลเนี่ยมันไม่พร้อมอ่ะนะความปลอดภัยไม่มีก็ควรจะ ไม่ให้เด็กแข่งขันนะ นะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยไหม
เขาเล่าว่าไง
เขาก็พูดเหมือนกันนะครับว่า ล้างไปเล่นตัวไอ้เล่นบอลแล้วตัวเปื้อน ก็เลยไปล้างตัวกันครับ
เห็นเหตุการณ์ไหมว่าน้องจมไปยังไง
ก็ไปนั่งนั่งตรง
ตรงขอบนี่ตรงขอบนี่
อ่า
อ่าอ่า
ใช่ไหม
อ่าอ่า
นั่งตรงเนี่ยครับนั่งตรงขอบนะครับ
นั่นนั่นอ่ะพอชี้นิดนึงอ่ะอ่ะ
นั่งตรงขอบนี้แล้วลื่นลงไปครับ
มันเป็นตะไคร่น้ำอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
เนื่องจากเป็นตะไคร่น้ำก็เลยลื่นลงไปเลย
คือแต่แต่ตอนนั้นน้ำมันแรง
ใช่
มันไม่ใช่น้ำนิ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ
ครับน้ำมันน้ำมันจะไหล
ื ม
คือคือคือเวลาดูอย่างเงี้ยมันดูเหมือนไม่แรงแต่ว่าน้ำมันพัดใช่ไหม
แรง ใช่ครับ
พอลื่นลงไปก็พัดไปเลย
ใช่ครับ
แล้วอีกสองคนทำไงเพื่อนอ่ะ
ก็ช่วยครับ
ช่วยยังไง
ช่วยไม่ได้
ช่วยยังไงตอนนั้นเขาเขาเด็กเขาทำไงตอนนั้น
ก็คล้ายๆกับ เหมือน ช่วยดึงอะไรประมาณนี้ครับ
อีกสองคนนั้นว่ายน้ำเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
อ๋อไม่เป็นเหมือนกันดีมากดี
ได้ดีนะไม่ลงไปด้วย
แล้วก็มี
มากเออน้องน้อง save ตัวเอง
มีอีกคนหนึ่งที่ว่าเด็กที่ว่ากระโดดลงไปช่วย
เขาว่ายน้ำ
คว้ามือขึ้นมาแต่ว่าน้ำมันแรง
อ๋อก็เลยหลุดไปโอ้ยเอ็นดูจัง
ก็เลยหลุดมือ เด็กอายุสิบสี่ครับที่ไปช่วย
โอ้ยเอ็นดูจัง
ว่ายน้ำเป็น
ว่ายน้ำเป็น แต่ช่วยไม่ได้คือว่ามันน้ำมันไหลไหลแรง
ไอ้
ตัวเขาก็จะไม่รอดเหมือนกันตอนนั้น
ไอ้ฝายฝายตรงนี้มันลึกเท่าไหร่พ่อที่เขาบอกอะ
โอ้
โอ้ยเอ็นดูจัง
ผมคุยกับ คนชาวบ้านนะนะที่ว่าประมาณเห็นว่าเขาแมคโครไปขุดประมาณสามเมตร
ไปที่จังหวัดกาญจน